ใครที่อยากพันกริปเป็นง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคกัน ถ้า G สูงๆจะเล็ก เช่น จี หก ก็จะเล็กกว่าจีห้าพี่เปอร์บอกตอนนี้เริ่มงงแล้วเริ่มเบลอ
อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs>
ก็พันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อยู่ที่ความชอบนะบางคนก็ไม่ไม่ชอบยืดแล้วแต่ความชอบเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะสำหรับมือใหม่ใครที่อยากพันกริปเป็นง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคกันที่เพื่อนๆสามารถทำได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็จะมีเทคนิคของแหวนแล้วก็พี่เปอร์นะคะสำหรับวิธีแรกเลยเนี่ยเวลาที่เราซื้อไม้แบดมินตันมานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็ดูก่อนว่าเราถนัดเป็นกริป จี ห้า หรือ จีหก
อ่า
นะคะ G เล็กๆ มันก็จะใหญ่ ถ้า G สูงๆจะเล็ก เช่น จี หก ก็จะเล็กกว่าจีห้าพี่เปอร์บอกตอนนี้เริ่มงงแล้วเริ่มเบลอซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นกริป
อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs>
จี ห้า แต่ถ้าเราจับแล้วรู้สึกว่ามันถ้าพันกริปทับไปอีกทบหนึ่งอ่ะมันจะหนาใช่ไหมคะอ่าถ้าแบบพี่เปอร์พี่เปอร์จะพันแบบไหน
ถ้าพี่จะ สมมติถ้ามา จี ห้า หรือ จี หก ก็จะไม่พันอะไรทับเลยมาพันทั้งที่มันมาเลยเนี่ย
พันทับแบบนี้เลยแล้วแกะตัว
พันทับเลย ไม่แกะ
อ่าไม่แกะด้วยแล้วถ้าเขาแกะได้ไหมคะ
อ่า แกะได้ไหมถ้าเกิดว่าถ้าจะคิดว่าถ้าจะไม่ลอกไอ้ตัวคลิปเดิมออกแล้วเนี่ยก็ไม่แนะนำให้แกะออกนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยพลาสติกที่มันแรปไว้เนี่ยมันก็จะกันน้ำซึมเข้าไปประมาณหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งโดยปกติพี่เปอร์ก็จะได้ไม้มาก็จะใช้กริปยางเนี่ยพันไปเลย
พันเลยใช่
บางคนก็จะถนัดเป็นกริปผ้านะ
อ่าอ่าใช่
อืมนะคะ แต่วันนี้เราจะทดลองให้เป็นกริปยาง ซึ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าซื้อ จี ห้า มาพี่เปอร์เรารู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะคะ
อืม
เราก็จะแกะกริป
แกะคลิปเดิมออก
ก็คือเป็นกริป original ที่มันมาจากโรงงานเลยเนี่ยออกก่อนนะคะ แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น
เทปพันสายไฟ
เทปพันสายไฟนะคะ ตัวนี้อ่า เขาเรียกว่า electrical tape นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้พันก่อน เหตุผลที่เวลาทำไมถึงใช้พันก่อนนะ คือแหวนใช้พันเพราะว่าน้ำมันจะเหงื่อมันจะได้ไม่ซึม
อ่า อ่าใช่ไม่ให้เหงื่อมันซึมลงไปที่ที่ตัวไม้เลยเพราะว่ากลัวด้ามไม้มันจะหักเวลามันชื้นนานๆเนี่ยด้ามมันจะชอบหัก
แล้วเขาสามารถใช้อันอื่นได้ไหมนอกจากเทปพันสายไฟ
จริงๆบางคนก็ชอบใช้เทปพันท่อน้ำอ่ะเคยเห็นไหม
อ๋อเทปพันเกลียว
เออนั่นน่ะ
ก็ได้เหมือนกัน แต่พอนานๆไปอันนี้ดีกว่าเพราะเทปพันเกลียวมันจะเป็นขุย
อันนี้ดีกว่าใช่ ใช่ใช่
นะคะ ก็จะใช้เทปพันเกลียวลงไปก่อน ก็จะเป็นพันแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เหมือนเคยเห็นอากาเนะในคลิปของ YouTube อ่ะเขาก็ไม่ได้พันนะ ก็เป็นเหมือนแบบด้ามไม้เลยอ่ะ แล้วก็พัน cushion wrap ลงไปเลย
อ่าคราวนี้เขาพันเฉพาะหัวตรงนี้ไม่ให้มันมันจับแล้วมันรู้สึกมันมันมีรอยต่อ
อ่าใช่ อ่าซึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่อยากเพิ่มความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
เออ
ก็จะใช้ตัว cushion wrap ตัวนี้ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติในการที่ยืดหด
เออมันยืดหยุ่นอ่ะเหมือนโฟมอ่ะ
มันเหมือนโฟมที่แบบมันบางมากๆอะดูสิอันนี้เขาเรียกว่า
ใช่
cushion wrap เนาะมันก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ วิธีการก็คือเวลาที่เราพัน cushion wrap เนี่ย มันจะช่วย absorb แรงที่มันสะท้านมาที่ตัวข้อมือ
อืม
ของเราได้
ได้นิดหนึ่ง
ถามว่ามันนุ่มไหม เอาที่เห็นผลง่ายเลยก็จับแล้วมันเหมือนแบบนุ่มๆ แทนที่มันจะจับแล้วมันจะเป็นเหมือนแข็งๆเป็นไม้ใช่ไหมคะ
อ่ะเหมือนจับไม้อ่ะอืม
เหมือนจับไม้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ลอกตัวนี้ออกนะ ก็จะพันตัว cushion wrap เนี่ยแหละลงไปหนึ่งรอบหรือสองรอบนะคะ แต่บางทีหนึ่งรอบแล้วมันมันไม่ค่อยนุ่ม
ก็ส่วนใหญ่จะพันกันสองรอบอะไร
เนี่ยถ้าพันแบบนี้นะคะ ก็จะพันพันมันลงไปเลยหนึ่งรอบสองรอบแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็พันลงไป พันเหมือนเวลาที่เราพันกริปปกตินะคะทำให้มันเป็นเกลียวแบบนี้เลย
คนพันขึ้นแล้วยังพันลงอีกนะ
เนี่ยเราจะจะพันขึ้นแล้วพันลงให้ดู <laughs> ก็พันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สมมุติเราพอใจแล้วประมาณนี้ แล้วก็ฉีกมันออกมา จริงๆจะติดสกอตเทปก็ได้หรือไม่ติดก็ได้นะคะ แค่นี้มันก็จะได้เหมือนความนุ่มสักชั้นสองชั้นแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าใครจับรู้สึกว่ายังได้อีก
อืม
เพราะเวลาที่เราพันตัวกริปยางเข้าไปอะค่ะ มันจะฟีบลงอีกนิดนึงไหม
อืมอืมใช่พี่ชอบให้มันมีตัวล็อกมือเวลาตีตรงเนี้ย
กลวยมันจะหนาๆหน่อยนะคะ
กลวยมันจะหนานิดนึงให้มันรู้สึกว่าตรงเนี้ยปลายปลายด้ามแล้ว
วิธีการของทางบางคนเนี่ยเขาก็จะใช้แบบพี่เปอร์ก่อนแบบนี้ก็คือเป็นแบบที่หนึ่งหรือจะใช้ติดจากฝั่งสกอตเทปที่เป็นติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ก่อนก็ได้
อ่าพันเลย อืม อืม
ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่เราเลือกใช้เป็นแบบนี้ไปติดตอนสุดท้าย
อืม
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปติดเทป
อ่ามันง่ายง่ายกว่า ใช่ใช่
ที่เขาแถมมาให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ เราขี้เกียจแปะเทปอ่า
เดี๋ยวพี่เปอร์จะลองพันวิธีของพี่เปอร์
อ่าของพี่ก็จะให้
พับขึ้นมาครึ่งหนึ่งก่อน
อ่าใช่พับขึ้นมาครึ่งหนึ่งก่อน พี่ชอบตรงนี้หนาๆก็จะพันไปรอบหนึ่งอย่างนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็คลี่ออกแล้วก็พัน ก็ไล่ไปเลย
วิธีการไล่นี่พี่เปิดพันไปแล้วดึงยางไปใช่ไหม
ใช่ก็พยายามจับมันยืดนิดนึงอยู่ที่ความชอบนะบางคนก็ไม่ไม่ชอบยืดแล้วแต่ความชอบเลย แต่พี่ชอบมันยืดๆให้มันตึง
แต่ถ้าคนที่ถนัดซ้ายเขาก็จะหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
ๆใช่
แต่ว่าในนี้เราไม่มีใครถนัดซ้ายเลย สวยงามมาก
อ่าตอนนี้เราก็จะเก็บงานจึ๊บ
แกะเทปออกมา
แกะเทปออกมาปึ๊บ
แล้วก็ติดลงไป
แล้วก็แปะกึ๊บ เสร็จแล้ว
ความสม่ำเสมอโอ้โหเท่ากันหมด
แล้วแต่ความชอบ
เก็บงานเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ก็ได้แล้วพันได้เองง่ายๆเลยนะคะวิธีการพันไม่ใช่พันจากนี้นะให้คว่ำไม้ลงมาก่อนแล้วก็ค่อยๆพันไล่ลงไปหมุนหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนแล้วดึงหมุนแล้วดึงลงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากจะลองพันแบบพี่เปอร์ก็ลองนำไปใช้ดูได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะเผยแพร่หรือว่าแบ่งปันคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอของเรานะคะแล้วก็ถ้าอยากได้ทริปอะไรใหม่ๆนะคะคอมเมนต์มาบอกเราใต้ล่างนะคะเดี๋ยวเราจะหา
<laughs> อ่า อ่าหมุนไม้ไปเรื่อยๆ
tip and trick เกี่ยวกับแบดมินตันมาให้เพื่อนๆที่รักแบดมินตันเนี่ยได้ดูกันนะคะ